สวัสดีครับ เรามาดูสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเริ่มกันที่บอลถ้วยอังกฤษครับ FA Cup ในรอบที่ สี่ หรือรอบ สามสิบสอง ทีมนะฮะ ก็ปรากฏว่านักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับ เอาชนะแชมป์เก่าอย่างอาร์เซนอลไป หนึ่งศูนย์ ก็แหม่ตกรอบไป อย่างไวเลยนะฮะสำหรับปืนใหญ่ในปีนี้ ที่เหลือก็จะมีบาสลีย์เอาชนะทางนอริชซิตี้ หนึ่งศูนย์ ไบรตันเฉือนเอาชนะแบล็กพูล สองหนึ่ง มิลวอลแพ้บริสตอลซิตี้ ศูนย์สาม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เฉือนเอาชนะพลีมัธอาร์ไกล สองหนึ่ง สวอนซีถล่มฟอเรสต์ ห้าหนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ถล่มดอนแคสเตอร์โรเวอร์ สี่ศูนย์ แล้วก็เชลแนมแพ้ให้กับทางแมนซิตี้ หนึ่งสาม และโปรแกรม FA Cup ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะฮะ จะมีอีก ห้า คู่ เชลซีพบลูตันทาวน์ เบรนท์ฟอร์ดเจอเลสเตอร์ ฟูแล่มพบเบิร์นลีย์ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ครับ แมนยูเจอกับลิเวอร์พูล แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอเวอร์ตันจะพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ และนี่เป็นทีมที่เข้ารอบ ห้า ไปแล้วนะครับผม ซึ่งมีการประกบคู่เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเวสต์แฮมครับไปรอเจอคู่แมนยูกับลิเวอร์พูล เชฟยูเจอกับบริสตอลซิตี้ วูฟไปพบกับเซาท์แฮมป์ตัน บาร์นสลีย์รอเจอเชลซีหรือลูตันทาวน์ สวอนซีจะพบกับแมนซิตี้ แล้วก็ไบรตันครับรอเจอผู้ชนะระหว่างเบรนท์ฟอร์ดหรือเลสเตอร์ ไปต่อที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้มีเกมนัดตกค้างนะ ก็ปรากฏว่าแอสตันวิลล่าครับเอาชนะทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป สองศูนย์ วันนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากโอลี่วัตคินนาทีที่ สิบสาม และก็เบอร์ทานตาโอเล่นาทีที่ สี่สิบสอง นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้วิลล่าขยับมาอยู่ที่ แปด ของตารางฮะ เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า คะแนน ก็มีคะแนนเท่ากับเชลซีกับเซาท์แฮมป์ตันแหละ แต่ว่าวิลล่าประตูได้เสียดีที่สุดครับ นั่นคือบวก สิบสาม และตอนนี้เตะน้อยกว่าเพื่อนๆอยู่ สอง เกมด้วยกัน แล้วก็ห่างจาก top four อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยแค่ ห้า คะแนน ดังนั้นถ้าวิลล่าชนะอีก สอง นัดที่เหลือ ก็มีโอกาสที่จะลุ้นขึ้น top four ได้เช่นกัน ส่วนนิวคาสเซิลครับก็ตอนนี้หลังจากแพ้ไปร่วงไปอยู่ที่ สิบหก ของตารางก็มี สิบเก้า คะแนนนะฮะ ก็ห่างจากโซนตกชั้นแค่ เจ็ด คะแนนเท่านั้นเอง ไปดูที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ยิงไป สิบสาม ประตู และโปรแกรมนัดถัดไปจะเป็นเกมที่ ยี่สิบ ครับ เตะช่วงกลางสัปดาห์นี้นะฮะ ก็เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมมี สี่ คู่ฮะคริสตัลพาเลซเจอเวสต์แฮม นิวคาสเซิลพบลีดส์ เซาแธมป์ตันเจออาร์เซนอล แล้วก็เวสต์บรอมจะเจอกับแมนซิตี้นะก็จะแล้วก็จะมีแข่งอีก สอง วันฮะนั่นคือ ยี่สิบแปด มกราคม แล้วก็ ยี่สิบเก้า มกราคมต่อเนื่องกันเลย ไปต่อที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ เป็นเกมนัดตกค้างนะฮะ ก็ปรากฏว่าควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับแพ้ให้กับทางดาร์บี้เคาน์ตี้ของเวลูนี่ไป ศูนย์หนึ่ง ครับ โดยที่วันนี้ดาร์บี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากโคลินคาซิมริชาร์ดในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ยังอยู่ที่ สิบเจ็ด ของตารางฮะ มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนเหมือนเดิม ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้ยังอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ของตารางฮะ แต่ว่าตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า คะแนน ก็ห่างจากโซนตกชั้น ห้า คะแนนด้วยกัน และโปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นี้นะฮะ ก็จะมีเพรสตันเจอกับทางเรดดิ้ง มิดเดิลสเบอร์ก็จะเปิดบ้านเจอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ข้ามไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะก็เป็นเกมนัดที่ สิบแปด ก็เริ่มกันที่อาร์เมเนียบิเลเฟลแพ้ให้กับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไป หนึ่งห้า ฮะวันนี้ทีมเยือนได้ ห้า ประตูจากอังเดรซินวายิงไป สอง ประตู แล้วก็ที่เหลือมาจากฟิลิปคอสติกโจคิมนิลสันของทางบิเลเฟลทำเข้าประตูเองแล้วก็ลูก้าโยวิชยิงอีกแล้วนะฮะส่วนเจ้าบ้านได้หนึ่งประตูปลอบใจจากเซอร์เกโอคอร์โดวา ออสบัวก็เปิดบ้านเอาชนะอูนิโอนเบอร์ลินไป สองหนึ่ง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากฟลอเรียนนีเดอร์แล็กเนอร์ครับเหมา สอง เม็ดแล้วก็ทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากมาคัสอินวาเซน ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเปิดบ้านแพ้กับโฟกบวกไป ศูนย์หนึ่ง ฮะทีมเยือนได้ประตูชัยจากโบเต้บาคู ฝ่ายบวกก็เฉือนเอาชนะสตุตการ์ด สองหนึ่ง ฮะเจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเออร์เมดินเดมิโลวิชกับทางยองวูยองนะฮะส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากทางซิลัสวาแมนกิตุก้า ไม้ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไลป์ซิกไป สามสอง ครับวันนี้เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากมูซ่าเอ็นคาเต้ครับยิงไป สอง ประตูแล้วก็ที่เหลือมาจากเลโอนาร์โดบาเลริโอนะฮะส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากไทเลอร์อดัมกับมาเซลฮาเซล ฮัสเทนเบิร์กนะครับผมโอ้ชื่ออ่านยากต้องขออภัยครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับเปิดบ้านแพ้กับเบรเมนไป หนึ่งสี่ ทีมเยือนได้ สี่ ประตูจากดาวีเซลเก้ออเมอร์ทัพแพรกเลโอนาร์โดบิทันคูแล้วก็โจชัวเซอร์เกนนะฮะส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากจอห์นคอร์โดบา เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้อันดับหนึ่งยังเป็นบาเยิร์นมี สามสิบเก้า คะแนนอันดับสองไลป์ซิก สามสิบห้า อันดับสามแล้วก็สี่เป็นไบเออร์กับโวล์ฟบวกมีทีมละ สามสิบสอง อันดับห้ามึนเช่นกันบัตมี สามสิบเอ็ด อันดับหกแฟรงก์เฟิร์ตแรงขึ้นมาครับมี สามสิบ ส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยร่วงไปอยู่ที่ เจ็ด มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนนในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับสิบหกเป็นโคโลนมี สิบห้า คะแนนอันดับสิบเจ็ดไมล์มี สิบ แล้วก็อันดับสิบแปดเป็นชาลเก้มี เจ็ด คะแนนส่วนดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ยิงไป ยี่สิบสอง ประตู และโปรแกรมในค่ำคืนวันนี้จะมีชาลเก้เจอกับบาเยิร์นครับ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดแล้วก็อีกคู่เป็นฮอฟเฟนไฮม์พบกับ เอฟ ซี โคโลน ไปต่อที่ศึกลาลิก้าสเปนครับเมื่อคืนนี้เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบ เริ่มกันที่ฮุเอสกาก็เสมอกับเบียริวไป ศูนย์ศูนย์ เซบีย่าถล่มกาดิส สามศูนย์ ครับโดยที่วันนี้ยูเซฟเอเนสรียิงแฮตทริกให้ทีมชนะไปได้ แล้วโซซิดัดก็เสมอกับเบติสไป สองสอง ครับเจ้าบ้านนำไปก่อน สองศูนย์ ด้วยนะจากทางอเล็กซานเดอร์อิซากับมิเกลโอยาซาบาลแต่ว่าทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากเซเกโอคานาเลสกับโจควินส่วนอีกคู่หนึ่งอาราเบสครับเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริดไป หนึ่งสี่ ทีมเยือนได้ สี่ ประตูจากคาเซมิโลคาริมเบนเซม่ายิง สอง ประตูแล้วก็อีกลูกมาจากเอเดนอาซาครับส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากโจเซลู นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งยังเป็นแอตมาดริดครับมี สี่สิบสี่ คะแนนอันดับสองเรอัลมาดริดเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบ คะแนนอันดับสามเป็นเซบีย่าสามสิบหก คะแนนอันดับสี่แล้วก็ห้าเป็นบาร์เซโลนากับบีริวมีทีมละ สามสิบสี่ คะแนนอันดับหกก็เรอัลโซซิดัดครับที่เก็บไป สามสิบเอ็ด คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับสิบแปดเอลเช่สิบเจ็ด คะแนนอันดับสิบเก้าโอซาซูน่าสิบหกแล้วก็อันดับที่ยี่สิบฮูเอสกาเก็บไป สิบสาม คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นยูเซฟเอนเนสตรีของเซบีย่าที่ยิงไป สิบสอง ประตู แต่เดี๋ยวโปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะมีอีกสี่คู่โอซาซูน่าเปิดบ้านเจอกรานาดาเอลเช่พบบาซ่าเซลตาพบกับทางเอบาแล้วก็แอตมาดริดจะเจอกับบาเลนเซีย ไปดูกันที่ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะเป็นเกมนัดที่สิบเก้าเริ่มกันที่หมาป่าโรม่าครับเฉือนเอาชนะสเปเซียไปแบบสุดมันเลย สี่สาม ครับวันนี้เจ้าบ้านได้สี่ประตูจากบอค่ามาโยลอลยิงไปสองประตูแล้วก็ที่เหลือมาจากลิกคาร์สดอปกับทางลอเรนโซเปเลกินีส่วนทีมเยือนได้สามประตูจากโรเบโตพิโคลีเดโกฟาเลียสแล้วก็ดานิเอเล่เวอร์เด เอซีมิลานครับเปิดบ้านแพ้ให้กับทางอตาลันตาไป ศูนย์สาม ครับวันนี้ทีมเยือนได้สามประตูจากคริสเตียนโรเมโรโจเซฟอิลิซิกและก็ดูวานซาปาตาอูเดเซ่เสมอกับอินเตอร์มิลานไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็อีกคู่หนึ่งฟิเรนติน่าเฉือนเอาชนะโคโตเน่ไป สองหนึ่ง ครับเจ้าบ้านได้สองประตูจากเจียโคโมโบนาเวนทูล่ากับดูซานวลาโฮวิกส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูปลอบใจจากซิมมี่ นั่นเลยทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งยังคงเป็นมิลานครับมีอยู่สี่สิบสามคะแนนเหมือนเดิมอันดับสองเป็นอินเตอร์ที่สะดุดไปเหมือนกันครับมีสี่สิบเอ็ดคะแนนอันดับสามเป็นโรม่าสามสิบเจ็ดอันดับสี่อตาลันตาแรงขึ้นมาครับมีสามสิบหกอันดับห้านาโปลีสามสิบสี่อันดับหกเป็นแชมป์เก่ายูเวนตุสมีสามสิบสามอันดับเจ็ดลาซิโอสามสิบเอ็ดอันดับแปดซาสซูโอโลมีสามสิบอันดับเก้าเวโรนายี่สิบเจ็ดแล้วก็อันดับสิบเป็นซามโดเรียมียี่สิบสามคะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นครับอันดับสิบแปดตอนนี้เป็นโตริโนมีสิบสี่คะแนนอันดับสิบเก้าปาม่าสิบสามแล้วก็อันดับยี่สิบโคโตเน่มีอยู่สิบสองคะแนน ไปดูที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไปสิบห้าประตู และโปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ยังมีอีกห้าคู่ยูเวนตุสเปิดบ้านเจอโบโลญญาเจโนพบกายาลีเวโรนาพบนาโปลีลาซิโอเจอซาสซูโรแล้วก็ปาม่าจะเจอกับทางซามโดเรีย เดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเมื่อคืนนี้มีสองคู่ด้วยกันลองก็เปิดบ้านแพ้กับนีสศูนย์หนึ่งแล้วก็โมนาโกเอาชนะมักเซย สามหนึ่งนั่นก็เลยทำให้ตอนนี้โมนาโกยึดที่สี่ของตารางฮะมีเพิ่มเป็นสามสิบเก้าคะแนนก็ตามหลังจากฝูงปารีสเนี่ยอยู่หกคะแนนด้วยกันส่วนมักเซยอยู่ที่หกฮะตอนนี้มีสามสิบสองคะแนนเหมือนเดิมลองก็อยู่ที่เจ็ดมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนน ส่วนนีสเมื่อคืนนี้ชนะนะก็เลยอยู่ที่สิบสามครับตอนนี้เก็บเพิ่มเป็นยี่สิบหกคะแนน ไปต่อที่ดาวซันโวตอนนี้ก็ยังเป็นคิเลนเอ็มบัปเป้ที่ยิงไปสิบสี่ประตู และปิดท้ายกันที่โปรแกรมคืนวันนี้ครับมีอีกหกคู่ครับเลื่อนไปหนึ่งคู่นะก็คือมีบอกโดเจอองเช่ดีชงพบสตาร์บุกเม็ดพบกับน้องแรงเจอกับแบรสแลนพบกับทางลิวแล้วก็ไซเตียนจะเจอกับลียงฮะส่วนคู่ที่เลื่อนก็เป็นทางนีมที่จะเจอกับลอริยงนั่นเอง